สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็จะพามาทำแกงนะคะ วันนี้ แกงลูกครึ่งนะคะ เป็น แกงเขียวหวานผสมแกงแกงเผ็ดเนาะ ก็จะเป็นแกงแบบภาคอีสานผสมแกง ภาคกลางเนาะ แกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็จะใส่กะทินะคะ ใส่กะทิแล้วก็เครื่องแกงนะคะ เขียวหวานครึ่งนึงแล้วก็ แกงกะทิครึ่งนึงนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่พอประมาณนะ เย็นนี้จะไม่ใส่กะทิเยอะนะคะ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ มาดูนะคะ แกงไก่นะคะ แกงกะทิไก่นะคะ แกงลูกครึ่งนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ จะผัดกะทิให้แห้งนะคะ ถ้าแกงแบบนี้ธรรมดาเจนนี่จะแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ แต่หน่อไม้ดองไม่มีก็ไม่ได้ใส่นะคะ ใส่วุ้นเส้นอย่างเดียวนะคะ จะผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ แล้วก็จะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ไก่นี่คือยายนิดต้มมาแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะ เพื่อความรวดเร็วประหยัดเวลานะคะ ยายนิดก็จะเอาไก่ไปรวนแล้วก็ต้มก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะใช้เวลาเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะยายนิดตัดต่อไม่เป็นนะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ เอาไก่ไปต้มก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใช้ผงปรุงรสแล้วก็ชิมดูนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ แต่ยายนิดจะไม่ใส่นะคะ น้ำตาลนะคะ เพราะว่ากะทิก็หวานอยู่แล้วเนาะ จะไม่ใส่นะคะ ส่วนใหญ่จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าใส่ก็ ใส่น้ำตาลไปนะคะ ว่าไม่ใส่ก็ใส่นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ นิดหน่อยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีไก่แล้วก็ใส่กะทิแล้วก็เครื่องแกงนะคะ อืม โอเคแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ หรือว่าผงปรุงรสนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แกงลูกครึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบแกงแบบ ภาคกลางผสมกับภาคอีสานนะคะ แกงไก่วุ้นเส้นนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนเย็นนี้ยังเด็กๆก็จะกินแบบนี้นะคะ แกงใส่วุ้นเส้นเนาะ ใส่มะเขือใส่วุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินไหมคะ แกงไก่ใส่มะเขือใส่วุ้นเส้นนะคะ ทางบ้านยายนิดก็จะกินกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงลูกครึ่งเนาะ นะคะ เห็นไหมคะ บ้านเจนิดเขากินแบบนี้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อนะคะ พี่น้องเคยกินอยู่บ่คะ ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็คงจะไม่เคยกินเนาะ คนกรุงเทพนะคะ แต่คน คนแถวๆบ้านเจนิดก็คือสิเคยกินนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะแกงกันแบบนี้นะ แล้วก็กินกับอะไร กินกับข้าวเหนียวค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ แล้วแต่ใครจะกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ นี่แหละแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีมาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ